รับรถหน่อยค่ะ
แรกเลยได้
โอ้ย
แล้วได้10 บาทไง เห็ดจอบ บ้านเห็ดจอดจอบเห็ดเห็ดจอดจอบเห็ด จอดเห็ดก็ได้
บอกว่าจอบไม่ใช่จอดเห็ดจอบ
บ้าน
เหม็นจัง
ฝากดูบ้านด้วยนะคะ
ตกลงบ้านนี้หรือบ้านแอนอะไรนั้น
บ้านสองคนค่ะแต่อยู่ไม่ไหวแล้วค่ะฟันมันก็ไม่มีที่แล้ว
โอ้ยแรง แรงแรง แรง แรง วันนี้ตรงนี้มันจ่อให้หน่อยดิ
จ่อให้หน่อย
ฟันจ่อให้
ตลกมากเฮ้ยไม่ ขอโทษทีนะพี่ต้นป้า
แล้วไอ้พรุ่งนี้ไม่ไปส่งเจ้เหรอ
หนูไปทำงานนะป๊า แค่นี้ใช่ไหม
ไปนอนกันตรงนั้นเลยนะ
Happy anniversary. Darling, I love you.